ขอเจริญพร วันนี้ญาติโยมได้สวดมนต์ไหว้พระกันแล้วหรือยัง นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ก็จะหยิบยกเอาเรื่องน่ารู้ก่อนสวดมนต์ ทำไมต้องสวดมนต์ภาวนา การทำวัตรสวดมนต์นี้ก็เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธได้ปฏิบัติกันมามิได้ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระภิกษุสามเณรจะขาดทำวัตรสวดมนต์ไม่ได้เลย ถือว่าเป็นกิจอย่างหนึ่ง หากใครมีโอกาสได้เดินผ่านอุโบสถตามวัดต่างๆ หรือวัดใกล้บ้าน หรือวัดข้างบ้าน บ้านข้างวัด ทุกเช้าและเย็นเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงทำวัตรสวดมนต์ของพระภิกษุสามเณร ดังกึกก้องกังวานอยู่เสมอ เราชาวพุทธส่วนใหญ่นี้นิยมสวดมนต์ทั้งที่วัดและที่บ้านตามสมควรตามสะดวก บางคนมีศรัทธาช่วยกันเป็นเจ้าภาพพิมพ์หนังสือสวดมนต์ แจกตามที่ต่างๆ เพราะมีประสบการณ์พบทางใจและการสวดมนต์เป็นประจำ จนกระทั่งว่าในวัดวัดหนึ่งนี่จะมีหนังสือสวดมนต์หลากหลายจำนวนมาก และไม่ค่อยตรงกัน จนทำให้การสวดมนต์แต่ละครั้งนี่ต้องถือเอาฉบับเดียวกัน จะได้ไม่เกิดความสับสน จึงมีคำกล่าวว่าสวดมนต์นี้เป็นยาทา คือสวดแล้วเกิดความสงบระงับชั่วคราว ขณะสวดมนต์นี่ก็มีสมาธิกับบทสวดมนต์ จิตเกิดความสงบ ส่วนคำว่าภาวนานี้เป็นยากิน ก็หมายถึงการทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง มีความตั้งมั่นนานทำให้ใจสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพราะเมื่อใจสงบนิ่งแล้วก็เกิดการเห็นเข้าใจธรรมได้อย่างลึกซึ้ง อย่างทั่วถึง จึงเปรียบเสมือนยากิน ซึ่งสามารถแก้ปวดได้ดีกว่ายาทา อย่างไรก็ตามถึงการสวดมนต์และการเจริญภาวนา ก็ควรทำทั้งสองอย่าง และควรทำให้เป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยนี่ก็ควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน เพราะจะได้หลับไปด้วยใจอันสงบ ตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสดชื่นสบายใจ การสวดมนต์ย่อมเป็นการฝึกพูดวาจาสุภาษิตหรือคำพูดที่ดีมีประโยชน์ เมื่อเราสวดสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนี่ ย่อมเป็นการพูดแต่ความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เนี่ยเป็นการเลือกพูดแต่ความดีของคนอื่น สิ่งไม่ดีเราจะไม่พูดไม่ทำไม่คิด หากใครได้เคยไปเที่ยวอินเดียคุณโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะที่พุทธคยานี่เป็นอันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเห็นภาพชาวพุทธของชาวทิเบต อินเดียไทยจีนญี่ปุ่น หรือแม้แต่ชาวตะวันตก พากันสวดมนต์ด้วยภาษาของตนดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ แม้จะสวดคนละภาษาเสียงดังก้องกังวานไปทั่วแต่เชื่อ หรือไม่ว่าไม่มีใครบ่นว่ารำคาญหรือเกิดความไม่พอใจจากเสียงรบกวนกันแต่ละคนมาถึงก็สวดด้วยภาษาของตนเอง เสียงที่เปล่งออกมาจากพลังแห่งความศรัทธาคุณโยมทั้งหลาย เมื่อเราฟังแล้วย่อมเกิดความปิติ นี่ขนลุกขึ้นมาโดยทันที โดยไม่รู้ตัวเกิดบรรยากาศอิ่มเอิบและมีบุญสุขใจอย่างที่อยากจะบอกไม่ถูกเลย หรือแม้ขณะกำลังนั่งรถเดินทางไปเที่ยวอินเดียนี่คุณโยม ชาวพุทธก็ยังเนี่ยนิยมสวดมนต์ดังไปกึกก้องไปทั่วรถก่อนที่จะถึงพุทธคยา อาตมาก็เกิดปิติเหมือนกันคุณโยมทั้งหลายที่ได้ฟังการสวดมนต์เพื่อเป็นพุทธานุสติในการได้ไปเยี่ยมเยือนประเทศอินเดียซึ่งเป็นต้นดินแดนพุทธภูมิที่สำคัญคือความปลอดภัยในการเดินทางคุณโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็คงจะเอามาฝากเพียงแค่นี้ ญาติโยมรู้สึกยังไงในการสวดมนต์ภาวนา ก็ลองทำดูที่บ้านเนาะ พระท่านก็สวดท่านก็มีการอิ่มเอิบใจการภาวนาทำได้ที่บ้านคุณโยมทั้งหลายทำวันละ5นาที10นาทีภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยสั่งเคยสอน ญาติโยมเท่านั้นที่รู้คนอื่นไม่รู้หรอกคุณโยมจงใช้สติปัญญาสัมปชัญญะให้ดีแล้วจะรู้ว่าดีแค่ไหนก็ขอเจริญพร